Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมวรินทราวิลล์ถนนสามวา เป็นโครงการที่ถูกล้อมรอบด้วยแหล่งอำนวยความสะดวก อาทิเช่น เทสโก้โลตัสมินบุรี สถานีตำรวจนครบาลมินบุรี และบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สุวินทวงศ์ การเดินทางสะดวก สามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง อาทิเช่น ถนนสุวินทวงศ์ ถนนหทัยราษฎร์ และถนนสามวา โดยมีขนาดพื้นที่ ยี่สิบจุดแปด ตารางวา จำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมวรินทราวิลล์ถนนสามวา โดยเริ่มต้นจากตลาดมินบุรี ขับตรงไปบนถนนสีหบุรานุกิจ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนร่มเกล้า ขับตรงไปอีก สี่ร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุวินทวงศ์ ขับตรงไปเรื่อยๆ อีกประมาณ สอง กิโลเมตร จากนั้นให้กลับรถ ขับตรงไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสามวา ขับตรงไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการทาวน์โฮมวรินทราวิวถนนสามวา สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management